ห้าสี่สามสอง
รบกวนสอบถามถึงงานวันนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์
ครับผม
กันแดด SIBLING นะคะ ก็มีพี่จีเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
มีน้องแป้งเป็น ซี อี โอ นะครับ
ค่ะ
ทำไมแบรนด์เลือกจีเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ทำไมถึงเลือกพี่จีใช่ไหมคะแป้งก็คิดว่าเราเนาะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างใส่ใจกับลูกค้ามากๆนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็การที่เราจะได้แบบว่าอยากได้พรีเซนเตอร์มาสักคนหนึ่งอะเราก็คิดมาแล้วล่ะค่ะว่าอยากได้คนที่ใส่ใจคนใส่ใจการดูแลตัวเองเนาะแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างนาทีเนี้ยต้องพี่จีสุทธิรักษ์เท่านั้นใช่
ทีนี้ทีนี้กันแดดตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงฮะ
กันแดดตัวนี้นะคะ ก็แป้งอยากจะบอกว่าเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบาสบายผิวมากค่า เอส พี เอฟ โอเคเลย แล้วก็ที่สำคัญคนเป็นสิวสามารถใช้ได้ เนื่องจากว่าเรามีการ formulate จากประเทศญี่ปุ่นด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ เราสามารถทำให้คนเป็นสิวว่ามีความมั่นใจจากการใช้ครีมกันแดดด้วย เพราะว่าครีมกันแดดเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญกับผิวของทุกคนมากๆ อย่างที่พี่จีตอนนี้ก็ใช้อยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
เหมาะกับคนไทยไหมคะ
เหมาะมากๆเลยค่ะ คือถ้าสมมติใครที่แบบว่ากังวลว่าความเหนียวเหนอะหนะไหม คือไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าตัวเนี้ยรับมือกับคนไทยได้ดีมากๆ ไม่เราไม่เหนียวระหว่างวันแน่นอนค่ะ
แต่บ้านเราแดดแรงนะมันป้องกันได้ระดับไหนขนาด
มั่นใจได้เลยด้วยความที่ว่าเราใช้นวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเราก็เลยอยากจะทำตัวหนึ่งที่มันบางสบายผิวจริงๆ ตัวแป้งเองเนาะก็เป็นผู้ใช้จริงคนหนึ่งเลยถ้าไม่ดีเราไม่ทำค่ะ
ใช้ใช้เวลาในการคิดค้นนานไหมฮะจะมี
ประมาณสามปีได้เลยค่ะ จะบอกว่าสูตรเนี่ยแบบว่าโหดมาก แล้วก็ดีใจมากที่พี่จีก็อยู่ในช่วงที่แป้งพัฒนาสูตรด้วย
อ่า
ลองใช้ตั้งแต่แพ็กเกจเก่า
ใช่
จนถึงแพ็กเกจปัจจุบันครับ
ใช่
อ่ะมาถามจีว่า
พูดถึงความรู้สึกในการเป็นพรีเซนเตอร์
ในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นไงบ้าง
เพราะผมดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่เขาเชื่อใจให้เราเป็นเป็น representer ของตัวแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบคุณแป้ง
ขอบคุณพี่จีเหมือนกันนะคะ
ด้วยครับ แล้วก็แล้วก็ผมเองก็มั่นใจในตัวแบรนด์ด้วยเพราะว่าก่อนที่จะตอบรับนะครับ ก็ขอลองใช้ก่อนแล้วก็ถามแป้งเยอะมากว่าส่วนผสมเป็นยังไงใช้แล้วแพ้ไหมเนื้อครีมเป็นยังไงส่งมาให้ใช้ก่อน
เขาเป็นคนแบบช่างเลือกมากๆเลย แล้วเขาเป็นคนเหมือนแบบเขาเป็นสายเนิร์ดที่ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยศึกษาเรื่องสารสกัดมากๆ
อ่าฮะ
เราเรารู้สึกเซอร์ไพรส์ตรงนี้มากๆ แล้วก็ดีใจที่แบบว่าพี่ชอบด้วยนะ
อ่าฮะ
ก็เลยค่อนข้างเหมือนกับพูดได้เต็มปากว่าตัวนี้มีส่วนผสมที่เราค่อนข้างไม่ใช่เราค่อนข้างเราเรามั่นใจที่จะบอกทุกคนว่าเฮ้ยมันมันโอเค
มั่นใจ ก็จริง
เหมาะอะไรกับงานจีบ้างกับผลิตภัณฑ์นี้กับงานที่
มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์อะไรของเราบ้าง
ผมออกกองทุกวันยังไงผมต้องทากันแดดเป็น base อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ กันแดดตัวเนี้ยทาเราก็แต่งหน้าได้ง่าย
อ่าฮะ
ด้วยนะครับแล้วก็บางทีอ่ะต่อให้ไม่แต่งหน้าทาแค่กันแดดอย่างเดียวมันก็มันก็ค่อนข้าง cover ผิวให้มีให้มี moisture แล้วก็แบบสีผิวโอเคเลยครับ
แต่พอพูดถึงกันแดดคนไทยมักจะกลัวเรื่องความเหนอะหนะระหว่างวันเวลาใช้เลยตอนที่จีใช้มาเป็นไงบ้าง
ซึมเร็วมากครับ ซึมเร็วจนผมตกใจ เพราะว่าเพราะว่าใช้ตั้งแต่สูตรสูตรเดิมแล้วสูตรเดิมก็เร็วประมาณนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สูตรปัจจุบันคือ
มันมัน
ต่อให้จะบีบแล้วเลยป้ายอะครับหมายถึงว่ามันเยอะใช่ไหม
เยอะเยอะ
ผมก็โปะไปที่หน้า
อ่ะ
มันไม่เยิ้มมันไม่วอกอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันค่อนข้าง blend in ไปกับผิวได้ในเวลาไม่นานครับ
คนที่เป็นสิวใช้ได้ไหมครับ
มั่นใจว่าใช้ได้ค่ะ เราใส่ active ที่ค่อนข้าง cover มาก ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Lumiseed นะคะ ซี ทู Bisabolol แล้วก็ Aqua Ceramide จะบอกว่าทั้งหมดตรงนี้เรามี trade name ด้วย สังเกตได้เลยในผลิตภัณฑ์นะคะ จะมีตัวเอ่อชื่อสารสกัดอยู่ข้างหลอดเลย ถ้าไม่ใส่ตามเปอร์เซ็นต์ active นะคะ เราไม่ได้ตัวนี้อยู่ข้างหลอด ใช่ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลย
มัน มันตอบโจทย์คนไทยอยู่นะสำหรับครีมกันแดดตัวนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
โอเคงั้นฝากนะ
อ่าอยากให้จีฝากแฟนๆแล้วก็
ผู้บริหารฝากด้วยครับว่า
ทั้ง
ให้พี่จีก่อน
อ่า
คู่เลยทั้งคู่เลย
ดีกว่า
โอเคอ่า
อ๋อให้พี่จีก่อน
เหมือนเหมือนที่เสริมที่แป้งพูดไปเมื่อกี้ครับว่ามันมีเรื่องส่วนผสมของการที่คนเป็นสิวก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆอ่ะกันแดดตัวนี้นอกจากจะกัน ยู วี แล้วมี เอส พี เอฟ สูงแล้วอ่ะมันยังมีส่วนผสมที่ทำให้ผิวแข็งแรงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมาทำให้ผิวเสื่อมช้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ยังไงก็ตามขออนุญาตตรงไปตรงมาต่อหน้าเจ้าของแบรนด์ว่า สำหรับผมนี่เป็นกันแดดที่คุณภาพ มากๆครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหากันแดด ลองใช้ได้แล้วถ้าเกิดว่าลองใช้ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องใช้เลยแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณได้ลองใช้คุณน่าจะต้องติดใจเหมือนที่ผมพิสูจน์
ใช่
เพิ่มเติมเห็นว่ามีกิจกรรมกับแฟนๆด้วยใช่ไหมอ่ะอ่ะ
อ๋อใช่
เกาะกูดเนาะก็เป็นกิจกรรมที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะทางพี่จีนะคะก็
อ่ะ
request มาเราพี่จีบอกว่าแบบว่าอยากให้คนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตั้งใจที่จะมาเจอพี่จีเนาะได้รับอะไรที่มันแบบพิเศษมากขึ้นเขาก็เลยอยากพาไปเที่ยวที่เกาะแล้วก็ท้าพิสูจน์ไปพร้อมกับครีมกันแดดของเราใช่
แต่ก็ไม่ใช่ว่าทาแล้วก็ไปตากแดดเป็นวันนะก็เราก็หลบแดดบ้างนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ไปไหนนะเขา
ขอบกูดครับ
ใช่ไปเกาะกูดค่ะรู้สึกว่ามันไม่เคยมีใครที่แบบว่าทำขนาดนี้พี่จีเขากล้าแล้วก็อยากจะ support เขาด้วย
จีอยากเที่ยวจีอยาก
ทะเลก็ต้องมีครีมกันแดด
ใช
เที่ยว
่
พาแฟนๆอยากพาแฟนๆไปเที่ยว
ราคามันจับต้องได้ไหมฮะ
ราคาราคาดีราคาดีมาก ๆ ถ้าแป้งมองว่าตัว benefit ขนาดเนี้ยราคาเพียงแค่ ห้าร้อยสี่สิบ เนาะแต่ถ้าซื้อวันนี้จะเหลืออยู่แค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เท่านั้น ก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามาซื้อแล้วก็มาอุดหนุนกันด้วย แต่ถ้ากรณีแบบคนไหนแบบว่าอยากมาเจอพี่จีอยากเล่นกิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็สามารถมาเล่น Top Spender ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ขอบัคุณสื่อทุกคนนะคะ
บ